สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยคาดแขวปลอดภัยครับ สมดังกับชื่อรุ่นรุ่นนี้ครับ หลวงพ่อพัฒน์บุญญากาโมรุ่นเหรียญกวักทรัพย์แสนล้านครับ โอ้โห มาราคาจองนี่นะจะสองร้อยกว่าบาท มาแบ่งปัน เอฟ ซี ในราคาหนึ่งร้อยนะครับใครอยากได้พระราคาแบ่งปันและร่วมทำบุญกับผมก็ที่เหรียญที่เฟซเอ็มสายบุญได้เลยนะครับ ทุกเดือนสิ้นเดือนเรามีแจกของรางวัลด้วยนะครับ โอ้โหทุกรางวัลทุกสิ้นเดือนก็มาแจกลุ้นของรางวัลกันเดี๋ยวนี้ก็ตอนนี้ช่วงนี้ก็แจกผลไม้ค่อนข้างจะบ่อยจะเป็นส้ม <laughs> แล้วก็ลุ้นเนื้อเงินหลวงพ่อโสธรครับ มามาเจอกับเหรียญกวักทรัพย์แสนล้านพระพัฒน์บุญญากาโมนะครับ กล่องจะเป็นสีเหลืองอย่างนี้นี่ถ้าเป็นซีนเดิมจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่มีซีนเดิมด้วยนะครับ ผมเปิดไปแบ่งเป็นรุ่นละร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อข้างใน เนื้อข้างในขอซูมเลยวันนี้มีโชว์อยู่แปดเหรียญแปดเนื้อแปดเหรียญด้วยกันนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นแบ็คโลเนียม พื้นเงินนะครับแบ็คโลเนียมพื้นเงินอันนี้ ดูขนาดความใหญ่ของเหรียญนะครับ ขนาดอยู่ที่ประมาณความกว้างอยู่ที่ สองจุดแปด นะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า โอ้โห เป็นขนาดเหรียญพื้นฐานนะครับเนี่ย ขนาดเหรียญพื้นฐานทั่วไปด้านหลังเป็น นี่ครับเป็นนางกวักนะครับ ด้านหลังเป็นนางกวักทรัพย์ครับ ต่อโค้ดด้านบน เจ ดี นะครับ ด้านบนด้านขวามือเป็นรูป เจ ดี ด้านซ้ายก็เป็นโค้ด run number นะครับ นี่ครับ เขียนข้างหลังเขียนว่ากวักทรัพย์แสนล้านหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วน ข้างหน้าก็เป็นหลวงพ่อพัฒน์พิมพ์ครึ่งองค์ครับ โอ้โห ชัดพอสมควรเลยนะครับ นี่เป็นแบ็คโลเดียมพื้น แบ็คโลเดียมเงินนะครับ ต่อไปครับแบ็คโลเดียมนาคบ้าง โอ้โห นี่แบ็คโลเดียมนาคนะครับ ตอนนี้ยังพอมีแบ่งปันรุ่นละหนึ่งร้อยนะครับ เหลืออยู่ห้ารุ่น <laughs> ใครมาทันชมคลิปนี้ก็ทักเฟซเอ็มสายบุญได้เลยนะครับ ยังพอมีแบ่งให้เพื่อนๆพี่ๆบูชาเล็กน้อยครับ นี่บารมีหลวงพ่อพัดนะครับ ต่อไปเป็นชุบทองพ่นทรายครับ นี่เป็นชุบทองพ่นทรายนะครับ ชุบทองพ่นทรายนี่ครับพิมพ์นี่ครับต่อโค้ดด้านบนอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นชุบเงินนะครับ มีหลากหลายเนื้อนะครับ ชุบเงินนี่ครับ ชุบเงินลงยาพื้นด้วย โอ้โห นี่อันนี้เป็นชุบเงินนะครับ ต่อไปครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าครับ เนื้ออัปปาก้าลงยาเขียว โอ้โห อัปปาก้าสดเลยนะครับ อัปปาก้าลงยาจีวรพื้นเขียวขอบดำครับ ด้านหลังก็ต่อโค้ดว่าอัปปาก้าก็ตอกออกกนะครับอัปปาก้าโอ้โหถ้าเป็นเนื้ออื่นชัดเจนจะไม่ต่อโค้ดนะครับ จะเป็นเนื้ออย่างนี้อัปปาก้าก็ต่อโค้ดออกนะครับนี่ครับ นี่ครับกวักทรัพย์นะครับ กวักทรัพย์แสนล้านครับ กวักโชคกวักลาภนะครับ อันนี้เป็นอัปปาก้าลงยา ลายเสือแดงนะครับ ลงยาจีวรขอบดำออกกอบโอ้โหหมายเลขเก้าตัวเดียวอีกต่างหากโอ้โหเอาแล้วไงครับ นี่ครับ เอาแล้วไงอ่าต่อไปครับเป็นเนื้อทองแดงมั่งครับ ทองแดงนี่เหมือนนวะเลยดูครับ สดมากครับเหมือนนวะมากอะครับ นี่ครับ ตอกว่าทอดอทองแดงแต่เหมือนนวะเลยนะครับ โอ้โหใครได้ไปยินดีด้วยเลยครับ หมายเลขหนึ่งเจ็ดสามเนี่ยครับเหมือนนวะเลยนะครับ แล้วก็ลงยาแดงนี่ครับลงยาแดงก็เป็นทองแดงเช่นเดียวกันครับ ต่อโค้ดทอดอเหมือนกันนะครับ หมายเลขห้าห้าอีกต่างหากครับ โอ้โห รุ่นนี้ก็สวยสวยนะครับนี่ครับ ใครจะเช่าหาบูชาก็ลองเช่าหาบูชาได้เลยนะครับ เช่าหาบูชาได้โอ้โหทั้งแบ็คทั้ง ชุบเงินชุบทองนะครับ ยังพอมีแบ่งที่เฟซเอ็มสายบุญได้เลยนะครับ ใครฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงๆรวยๆแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ